อ่ะสวัสดีนะท่านเดี๋ยวเราจะอันยิ่งใส่เล็กเลยก็ได้ แบบนั้นเลย
นี่ก็ได้
อ่านี่เราจะมาปิดตรงนี้นะท่าน เอฟ ซี บอกว่าเดี๋ยวมันจะส่องเห็นคนเข้าห้องน้ำเออเดี๋ยวเราก็จะทำการยิงปิดใส่เล็กทึ่งนี่ก็ได้มันมันจะได้ยิงใส่เล็กนั่นได้
นี่เอา
เออแบบนั้นกันแล้วตัวไรสิส่องได้ แม่นบ่ล่ะ เออมา
โอ้
เฮียง
อะไร
ฮะเฮียง เกิบเสียงเกิบมันพลิก เสียงเกิบแล้วหันเลย เสียงเกิบเสียงเกิบ เสียงเกิบ
ห้องห้องเสียว
ตด ตดอัตซัก
โอ้
เฮ้ยไดอัตซัก
โอ้
ยังคือเป็นหูดัง
โอ้ไหวเดี๋ยวผมวิ่งไปไหนเนาะ โอ้ผมวิ่งวิ่งอากาศออกโยกปิดหูดังตัว นี่มาดังเนี่ย
เอาไปที่เราตะโกนชวนคุณยกเย็นน่ะ
โอ้ยยังนึกไปเลยดิ
อันนี้จะปิดรูนะท่าน เท่านั้นตัวเนาะ
อืมเลขมีเลขก็
บ่ได้บ่ได้บอกได้ว่าซ่องอีกอ่ะอยู่ในโมงโง่นี่ฮะ
อืม
มันยังเล่นได้อยู่เด้
โลกนี้ เอ๊ะ
ยังลองให้หมดเลยเห็นไหม
เออ
ซิลิโคนเขาใส่ เออเดี๋ยว ซิลิโคน
แต่เกิดมีผู้หญิงเขาไปห้องน้ำนี่อยู่ซ่องโยกเห็นเลยเนาะ
เออซิลิโคนเขานำ บ่ได้ยาก
เราวิ่งเดี๋ยวเห็นเลย
เอาเรียบร้อยทุกท่าน เออ เพราะการการแอบส่อง ด้านข้างเนี่ยผมใส่ซิลิโคนไปแล้วนะท่าน เออ โอเคไม่มีรูนะด้านบนนี่ช่องช่องระบายลมนี่ มันไม่ได้อยู่ในห้องน้ำนะท่านมันอยู่เหนือหลังคาห้องน้ำนะ เออเดี๋ยว เอฟ ซี คอมเมนต์มาเยอะว่าช่องระบายลมนะ ทำไมไม่ปิดเดี๋ยวเวลามีคนเข้าก็แอบส่องได้อีกเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะ
โอ้ยมันบ่ได้หรอกเพราะมันอยู่แล้ว
ช่องช่องระบายลมด้านบนเนี่ยมันอยู่เหนือหลังคาห้องน้ำทุกท่าน นี่ หลังคาห้องน้ำมันไม่มีช่องระบายลมนะเห็นไหม นี่ เห็นไหมทุกท่านนั่นเห็นไหม ช่องระบายลมคือมันอยู่เหนือหลังคานะท่าน เออมันอยู่เหนือหลังคา นะครับ ช่องช่องระบายลมอยู่เหนือหลังคาเด้อพี่น้องเอ้ย อย่าเข้าใจผิดเด้อ เออนี่เห็นไหมไม่มีรูแล้วนะทุกท่าน โน่นช่องระบายลมเนี่ยมันอยู่เทิงพุ่นพี่น้อง อยู่เทิงหลังคาพุ่นเพราะฉะนั้นนี่ มันส่องไม่เห็นนะครับท่าน จบปัญหา นะว่าง่ายห้องน้ำตรงนี้เอาไว้ให้พระอย่างเดียวนะท่าน เออเอาไว้ให้พระอะไร เออเอา โอ้ยนานๆจะมีพระมามาพักทีนะท่าน ไม่ได้มีทุกวันหรอกนะ เออ
ที่ไหนใช้ซิลิโคนยิง
ส่วน ส่วนหน้าต่างนะ หน้าต่างนี่ผมเอาน็อตเอาอะไรมาใส่ปิดตายแล้วนะก็คือ ไม่สามารถเปิดเปิดหน้าต่างได้นะ เออ อ่ะเสร็จตรงนั้นนะท่านเสร็จตรง ตรงหน้าต่างฝั่งโน้นไม่ให้เปิด นะให้เปิดเฉพาะตรงนี้นะท่านเดี๋ยวตรงนี้เราจะเอา อ่าหน้าต่างนี่เอาตัวนี้ เดี๋ยว เอาตัวเชื่อมตัวอะไรเราไปเชื่อมตายเชื่อมแต๊กๆเอาไว้นะพี่น้องเอ้ยบริเชื่อมสนิทดอก ก็ให้มันอยู่นะ เออ เออปิดจากข้างนอกเอา เอาตู้เชื่อมลงมา แต่ข้างข้างบนเราก็เอาแผ่นมายิงอีกแผ่นยิงข้างนอกเอา
พี่จังสิบ่ตัวไหน
ฮะ พอแล้ว ถึงถึงถึง เขาจะเอาแผ่นเขาจะเอาแผ่น
เอาแผ่นเอาแผ่นใส่ใต้นี้
ฮะ
เอาแผ่นใส่ใต้นี่ แผ่นดำใส่ใต้นี่ได้นี่
ถึงถึงซะมันจังคัก
โอ้ อันนี้เนาะ
เออ เออเอา
เนาะ นี่จะไหนยิงบ่
โอเค เชื่อมแล้วป่ะนี่
ไม่เสียมเอา
ถึงกว่านี้
ฮะถึงถึงถึง เอาเลยนำเลย มันมันเปิดได้อยู่บ่ข้างนี้นะ ให้มาให้ข้างนี้มันเปิดได้นำเลย อืม
เดี๋ยวก่อนเอาเอา
เอาเอาเออเอา
เอา เอา
อืมแบบนี้เอา
เอาแต้ม
เอาเสียบแล้วบ่
คือบ่ยกขึ้นยังบ่
เสียบแว่นตาเอาเอาแว่นตามาดู
ได้เป็นตา
นี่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 
เป็นแบบบ่ให้เปิดได้บ่ล่ะ
เออ เปิดได้อยู่ข้างนึงแบบนี้ละ หน้าต่างมีมีข้างเดียวก็เหลือเฟือแล้ว อย่าไปเปิดยังไร
ทำนี่แหละ ยกปิดตัวนั้นได้ ถ้าเราลื่นตัวนี้ไปผลมันปิดหน้าต่างตัวนั้นไม่ได้เด้
อืม ตรงแล้วบ่มันเบี้ยวบ่
อืมได้แล้ว เอา
เอาบัดนี้ ลองปิดหน้าต่างฝั่งนี้ฝั่งนี้เหลือเหลืออยู่ข้างนึงนะท่านเอาไว้เปิดนะ เออ โอ้หน้าต่างเพิ่นสิฟิตในจังน้อยเนาะ อืม ดันหน้าต่างเข้ามาบ่ ล็อกเอาไว้ เออเออเออ เอาโอเคล็อกไว้แล้ว ใส่ใส่ใส่ ใส่รถ ให้มันเร็วซะให้มันบ่มี ให้มันโจรเขาซ่องบ่ได้ ลองเอาไปเทียบใส่เบิ่งดูได้อยู่บ่ คันบ่ได้ก็หาอันตัวอื่น เดี๋ยวจะปิดด้านบนนะท่าน เออ เอาให้มันจบ จะได้อยู่บ่ โอ้บ่ได้เว้ยบ่ถึงเว้ย บ่ถึงตะเป็ดเว้ย เออเอาตัวอื่นซะ
เอาแผ่นสองแผ่นใส่
แผ่นไฟฟ้าก็ได้เนาะ หืม เออลองเบิ่งกันนะ พอดีบ่เนาะ ไปตัดจังน้อยเนาะ
ได้ได้ได้
ลองดู
ได้ ปิดปิดแล้ว พอดีเนี่ย
บากจังน้อยเนาะ
พอดีพอดีพอดีเลยพอดี
บากน้อย
นี่เนาะให้มันตัดให้มันเสมอกันนี่นี่ตัดตรงนี้ เอาเอา นี่ตัด เอาลงหมูแล้ว อืม ปากกาเมจิมา อีซอมา เดี๋ยวมันมีใบของมันอยู่